สวัสดีค่ะ วันนี้เราวาดรูปแม่น้ำกันนะคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อน แบบนี้ เริ่มนะคะ เราเราจะทำการปรับสีพื้นหลังให้เป็นเหมือนสีท้องฟ้านะคะ คลิกขวา Format Background นะคะ รูปแบบพื้นหลังแล้วก็เลือก Gradient นะคะ ไล่ระดับสี เลือกสีปรับตำแหน่งของแท่งสีนะคะ ถ้าเกิดแท่งสีมากเกินไป เราก็สามารถคลิกที่จุดแล้วก็กดปุ่ม Delete ได้เลย เลือกสีตามที่เราต้องการนะคะ สีท้องฟ้า สีแม่น้ำ จากนั้นเราจะใช้ส่วนของเส้นโค้งนะคะ ที่แทรกรูปร่างเลือกเส้นโค้ง คลิก หนึ่งจุด คลิกหนึ่งจุดที่ต้องการให้โค้ง คลิกจุดต่อไป คลิก คลิก แล้วก็วนกลับมาที่จุดเดิมนะคะ ถ้ามันสัมผัสจุดเดิมเมื่อไหร่มันจะขึ้นสี แล้วเราก็ปล่อยเมาส์นะคะ ปรับสี ถ้าสีไม่พอเราก็ไปที่ More Color หรือสีเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะเลือกสีได้ จากนั้นก็เส้นโค้งเหมือนเดิม ทำคลื่น คลื่นน้ำ คลิกว่า คลิกลากเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกันกับอันแรก แต่ว่าความโค้งของคลื่นอาจจะแตกต่างกันหน่อย ต้องคลิกให้โดนจุดเดิมนะคะ หรือไม่ก็กดปุ่ม Enter เดี๋ยวเราค่อยเติมสีก็ได้ เลือกสี มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ เราเลือกสีเสร็จเราก็นำไปไว้ข้างหลัง คลิกขวานำไปไว้ข้างหลัง สีเส้นเราจะไม่ใช้นะคะ เราจะเลือกเป็นไม่มีสีเส้น อ่า อีกคลื่นหนึ่งก็กดลาก คลิก คลิกตรงที่ต้องการให้มีจุดโค้งนะคะ เดี๋ยวเส้นเขาก็จะไปเอง เราไม่ต้องกดเมาส์ค้างนะคะ อ่า วนกลับมา จุดเดิม จากนั้นเราก็เพิ่มสี สีพื้น ปรับเส้นเป็นไม่มีสีเส้นนะคะ สีเส้นตรงดินสอ สีพื้นตรงถังเทสี อยู่ที่เมนูรูปแบบ ขวา Send to back นำไปไว้ข้างหลัง จากนั้นเรากดชิปเลือกสองคลื่นข้างหน้าเลยนะคะ Control ลากเมาส์ปล่อย คลิกขวานำไปไว้ข้างหลัง Send to back ปรับ ก็จะได้ หลายคลื่นแล้วนะคะ ต่อไปเราวาดพื้นของสนามหญ้า สี่เหลี่ยมนะคะ ปรับสี สีเส้นไม่ใช้นะคะ และแล้วแต่ความชอบนะคะ คลิกขวานำไปไว้ข้างหลัง ปรับตำแหน่งให้สวยงาม จากนั้นเราจะวาดก้อนเมฆด้วยเครื่องมือก้อนเมฆมีแล้วนะคะ กดเมาส์ลาก ใช้สี่เหลี่ยมมาตัด มาวาดทับ เราจะให้เหลือก้อนเมฆ เรากดก้อนเมฆ กดชิป เลือกสี่เหลี่ยม ไปที่ยูเนียน แล้วก็ไปที่ลบนะคะ หรือ intersect ปรับสี สีเส้นไม่ใช้ Control ลากออกมาเพื่อปรับ เพื่อเป็นการคัดลอกนะคะ Control ลากออกมาเพื่อเป็นการคัดลอก ปรับขนาด วาดรูปดวงอาทิตย์ด้วยวงกลมนะคะ ปรับสี สีเส้นเราไม่ใช้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูตัวอย่าง